สวัสดีครับ วันนี้ครับครูพละพาติวนะครับ จะพาพี่น้องพละศึกษาทุกท่านนะครับ มารู้จักเกี่ยวกับความหมายครับของพละศึกษานะครับ หลายๆคนเนี่ยเคยเรียนพละศึกษามาใช่ไหมครับ แต่ยังไม่รู้เลยว่าพละศึกษาเนี่ยหมายถึงอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความเข้าใจและเริ่มทำความรู้จักกับคำว่าพละศึกษานั่นก็คือวิชาเอกของเรานั่นเองนะครับ เราไปเริ่มรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละพาติวกันด้วยนะครับ ไปลุยกันเลยอ่ะมาดูมาดูมาดูอะไรล่ะมาดูครับ <laughs> แล้วก็มีมุกบ้างนะครับ มาดูครับพละศึกษานะครับ หมายถึงอะไรอ่ะเริ่มดูเลยนะครับ พละศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นศาสตร์ครับ เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งนะฮะเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่อยู่บนรากฐานครับที่อยู่บนรากฐาน อ่า ทางวิทยาศาสตร์ และมีความเกี่ยวข้องกับศาสตร์แขนงอื่นๆอีกหลายแขนงพละศึกษาเนี่ยนะครับมาจากคำว่า พละและศึกษา ซึ่งพละเนี่ยแปลว่ากำลังครับพละเนี่ยแปลว่ากำลังนะครับ ส่วนศึกศึกษาก็แปลว่าการเล่าเรียนใช่ไหม เมื่อนำคำทั้งสองคำนี้เนี่ยมารวมกัน ใช่ไหมเป็นคำสมาสสระลดรูปครับ รวมเป็นพละศึกษา แปลตามรูปศัพท์ว่าการศึกษาเล่าเรียนในการบำรุงร่างกายโดยการออกกำลังกายนั่นเอง อันนี้ก็คือพละศึกษานะครับอันนี้คือแปลตามความหมายตามรูปศัพท์นะครับ เราไปดูบุคคลสำคัญกันบ้างว่า เขาให้ความหมายทางพละศึกษาเนี่ยว่าอย่างไรนะครับอ่ะไปเริ่มดูกันเลยนะครับ เจ บี เอส นะครับ เจ บี เอส นะครับ เจ บี เอส นะครับ <laughs> อ่านอาจจะออกเสียงไม่ถูก เจ บี เอส นะครับอ่าพละศึกษานะครับ เป็นการศึกษาแขนงหนึ่งในกระบวนการศึกษาทั้งหมด เป็นการศึกษาที่ใช้กิจกรรมเป็นสื่อเพื่อให้เกิดการพัฒนาการทางกาย ทางประสาท ทางสติปัญญา ทางอารมณ์ ผลเหล่านี้จะประจักษ์ก็ต่อเมื่อได้มีการจัดกิจกรรมพละศึกษาขึ้นตามสถานที่ต่างๆ เช่น สนามกีฬา โรงฝึกพละศึกษา และ สระว่ายน้ำนั่นเองนะครับ อันนี้คือความหมายของ เจ บี เอส นะครับ ที่ให้ความหมายไว้นะครับอ่าต่อไปไปดูอีกหนึ่งท่านครับ นั่นก็คือแอตเทอริงตันนะครับแอตเทอริงตันเนี่ยให้ความหมายพละศึกษาไว้ว่า สิ่งสำคัญสองประการคือเป็นกิจกรรมที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นั่นคือประการแรก อีกประการหนึ่งครับ เป็นกระบวนการศึกษาที่ช่วยให้เด็กเนี่ยเจริญเติบโต มีสุขภาพดี ซึ่งจะช่วยให้เขาสามารถเรียนได้โดยไม่มีอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตแต่อย่างใด นี่ก็คือความหมายโดยรวมของพละศึกษาของแต่ละท่านนะครับ ที่ให้คำนิยามพละศึกษาไว้นะครับอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับครูพละศึกษาทุกคนนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมที่มาดูด้วยนะครับ คุณครูหลาย ๆ ท่านที่มาดูเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยที่ได้รับเรียนรู้นะครับ ได้เรียนรู้เรื่องพละศึกษาไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์สิ่งเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆท่านได้รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับครูพละพาติว สวัสดีครับ